หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
บิงบิงมาเล่นสลามกัน นี่สลามแกะเลยแกะเลยแกะเลยโอ้โหสลามสีม่วงเป็นแบบนี้ อ่ะ <laughs> เอาเรามาแกะกัน จำกันค่ะ จำไปโอ้โหเสียงแบบ แล้วก็เราจะมา ตัด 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 <laughs> ยังไงตัดได้แล้ว แล้วก็แยกกันเลยกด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 ให้เป็นรูหนู
แล้วน้องบิงล่ะคะ น้องบิงเล่นสลามในถ้วยเหรอ โอ้ นวดสลามเหรอ เหมือนวิธีการนวดแป้งทำเค้กขนมปังเลย โห เรามีตำด้วยเหรอ โอ้ตำสลาม สนุกไหมเด็กๆเล่นสลาม
อืม
อืม
บิง ไว้อยากทำสลามอ่ะไว้ไม่อยากเล่นแบบอันเนี้ย
อ้าว
หนูก็ว่าหนูเบื่ออันนี้แล้วอ่ะอยากอยากทำสลามเองมั่งอ่ะ
อยากทำ
ใช่
เด็กๆอยากทำเองเหรอ
ใช่
เราจะได้รู้ใช่ไหมว่าสลามทำจากอะไร
ใช่
งั้นเราไปลองทำสลามกันไหม
บอกแม่บอกแม่กันก่อน
เรียกแม่เหรอ
ใช่
แม่กิฟแม่กิฟ
แม่กิ๊บแม่กิ๊บเนี่ยทำสลาม ไม่กี้ไม่กี้หนูอยากทำสลาม
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย แม่กิฟเอาอะไรมา
อะไรอ่ะ
แม่กิฟ
อะไร
นี่คืออุปกรณ์ทำสลามของเราเหรอ
อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ฮะ จริงปะเนี่ย เป็นแบบสำเร็จรูปเหรอแม่กิฟ โอ้งั้นเรามาทำกันเลยไหมแม่กิฟ
ใช่
เอาเลย
มาทำกันเลย
หาหน่อย
Shaker Fishy Slime
โอ้โหเป็นสลามแบบเขย่าเหรอ มันมีคำว่า shaker
ใช่ไม่เห็น
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าทำยังไง อุปกรณ์นี่นะครับ เหมือนมีใบพาย มีก้อนกลมๆหูนี่ อะไรไม่รู้อ่ะ แล้วก็มีอันนี้สำหรับหมุนๆเหรอ
ทุกคน
นี่นี่นี่ทุกคนมันมี มันมีวิธีการอยู่ โอ้ เราต้องใส่น้ำแน่ๆเลยอะเราต้องเตรียมน้ำมาก่อน ไปไปหยิบน้ำมา นี่นะครับอันนี้คือมันคล้ายๆบาสบอมเลยนะ
น้ำใส่น้ำ ใช่
ที่ที่เราใส่ในน้ำแล้วมันจะมันจะแตกเป็นฟองฟู่เลย
แล้วมันก็จะมีอะไรอยู่ข้างใน
ใช่ นี่นี่แม่กิฟกำลังแกะบาสบอมอยู่
อยากแกะเองอ่ะ
อันนี้
แกะยาก
อันนี้เป็นสลาม สลามลูกบอล
ลองจับหน่อย
นี่ อันนี้สลามบาสบอล
บิงบิงบิงอย่าไป
เดี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวเราเอาใส่น้ำแล้วมันจะแตกตัวเอามากลายเป็นสลามเลย โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็แกะห่อสลามออกมาแล้ว เราเจอลูกบอลสลามแบบนี้เลย สองลูก
อุปกรณ์ก็จะมี
นี่ลูกบอลสลาม มีขวด
มีบอลสลามแล้วก็แก้วปั่น
ใช่ แล้วก็
แก้วปั่นเขาจะมีนี่
หูมีที่ปั่นมาด้วยเลยเหรอ
ตัวปั่นอยู่นี่ไหนลองปั่นให้เพื่อนๆดูสิ
ไหนลองปั่นสิ โอ้เราสามารถปั่นสลามได้เลยอะทุกคนเรามีเครื่องปั่นสลามแล้ว
เดี๋ยว
ใช
แกงมัน่จะ
<laughs> ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเติมน้ำใส่ลงไปในแก้วสลามนะครับ
นี่แก้วสลามเขาจะมีขีดบอกด้วยนะ
ว้าวแล้วเราต้องเติมเท่าไหร่ไหมกิฟ
ห้าสิบ
โอเค
มิลลิลิตร ก่อน
ใช่เลยเริ่มเลยครับ ว้าวเทน้ำลงไป โอ้ของน้องบิงเสร็จแล้วของน้องไบร์ทเติมน้ำ โอ้โหน้ำแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญ คือการใส่ลูกบอลสลามทีละคนนะอ่ะบิงก่อน อุ้ยอุ้ยบิงใส่ไปแล้ว โอ้เกิดเป็นเม็ดฟองฟู่เลยน้องไบร์ทใส่น้องไบร์ทใส่
ได้มันละลายแล้วแล้วก็ไว้ใส่ แล้วก็ประกอบเค้รื่องปั่น
อุ ย ประกอบเครื่องปั่นลงไปปิดฝาให้แน่นเอาครับเอาครับโอ้โห
แล้วก็หมุนไปห้านาที
เราเริ่มหมุน เริ่มหมุน <laughs> หมุนสลามแล้วครับโอ้ย
ค่อยๆลูกไม่ต้องเร็ว
เครื่องหมุนหลุดโอเคค่อยๆหมุน
ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ จับไว้ให้ดี
ใช่
จับไว้ให้มั่น
ตอนนี้นะครับน้องบิงน้องไบร์ทกำลังหมุนสลามกันอย่างขมักเขม้น
ห้านาที
ห้านาทีเมื่อกี้จับเวลาหูหมุนนานมากเลยนะไม่ต้องรีบก็ได้หมุนไปคุยไปหมุนไปเล่นไปเพราะว่ามันนานเหมือนกันห้านาที
ห้านาที
เป็นฟองเลยใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่
หูตอนนี้นะครับเรา
ไปหมุนเร็วไหม
ใช่
อืม
เราปั่นสลามกันสนุกเลยวิธีนี้เราได้รู้ด้วยนะว่าการทำสลามมันเป็นยังไง โอ้ ห้านาที
สนุกไหมพ่อ
พ่อไม่เก็บห้านาทีเลยเมื่อยเหมือนกันนะ เราก็ไม่ต้องรีบเราก็หมุนไปคุยไปใช่
ไม่ต้องก็หมุนไปเรื่อยๆ
โอเคนะครับตอนนี้เราครบห้านาทีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำเพิ่มนะครับมาเราจะเติมน้ำเพิ่มอีกห้าสิบมิลลิลิตรนะก็คืออีกครึ่งหนึ่ง โอ้ หลังจากที่เราปั่นไป ตอนนี้มันเริ่มละลายแบบนี้เลย โอเค หลังจากเติมน้ำเพิ่มเสร็จแล้วเราปั่นต่ออีกห้านาทีโอ
ใช้่
เราปั่นกันเยอะเลย
ก็สิบนาที
ใช่รวมกันเป็นสิบนาทีเลย
โอ้สิบนาที
โอเคไปเริ่มปั่นเลยครับ ไปเริ่มปั่นแล้ว โอ้ตอนนี้น้ำเต็มแก้วเลยนะเพื่อนๆ
น้ำเกลือเต็มแก้ว
โอ้ ใช่ น้ำเต็มเลยอ่ะ
ไปนึกว่ามันจะเหลวอีก ไปนึกว่ามันจะเหลวขึ้น
โอ้ ใช่เดี๋ยวมันจะเหลวขึ้นลูก เราปั่นไปเรื่อยๆเลยไบร์ท น้องบิงเติมน้ำแล้วนะครับปิดฝาให้ดี เราจะมาปั่นกันอีกห้านาทีนะครับ โอเคนะครับเด็กๆ ตอนนี้เราก็ปั่นครบห้านาทีแล้ว รวมทั้งหมดเป็นสิบนาที
ทุกคนมันเริ่มเหลวแล้ว
ใช่
ใช่
ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องวางทิ้งไว้ วางไว้ตรงนี้แหละ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
นานมาก
เพื่ออะไรพ่อ
เพื่อให้สลามเซตตัว ตอนนี้มันยังเหลวเป็นน้ำอยู่เลย มันยังเหมือนน้ำอยู่เลย ถ้าเราทิ้งไว้สัก
คือสามสิบนาที
เราทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงมันจะ มันจะเล่นได้ โอเค
Swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ สลามของเราก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ถึงเวลาเอานิ้วแตะๆดูครับ เป็นยังไงครับ นิ้วแตะดูแล้ว มันยังติดมืออยู่ไหม ถ้ามันยังติดมืออยู่อ่ะ
ติด
เราก็ปั่นอีก ปั่นอีก มันติดมืออยู่เราปั่นอีก
แล้วหนูอ่ะ
หู แต่ว่ามันเหลวมากเลยนะ ตอนหมุนน่ะ ทุกคน แสดงว่ามันใกล้จะเล่นได้แล้วอ่ะ ไหนไบร์ท หู ตอนปั่นมันเหลวมากเลยอ่ะ ทุกคน
ปั่นแรงๆ
หลังจากรอให้มันเซ็ตตัวแล้วก็น่าจะเล่นได้แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เอาออกมาเล่นกับมือห้านาที ถ้าตอนเล่นน่ะแล้วยังติดมืออยู่อ่ะค่อยมาปั่นใหม่
โอ้ ตอนนี้นะครับ สลามที่เราทำออกมาแล้ว เขาบอกว่าให้เราลองเอามาเล่นกับมือใช่ไหมแม่กิฟ
นี่เอาออกได้แล้ว
ใช่
ตอนนี้นะครับแม่กิฟลองอยู่ โอ้ มันยัง ส่วนผสมมันยังไม่ลงตัวนะครับ
เหนียว
มันยังติดมืออยู่ เดี๋ยวเราต้องลอง เขาบอกว่ามันเหลวแบบนี้แหละ ใช่ไหมแม่กิฟ แต่เราต้องเล่นอีกแป๊บหนึ่ง มัน มันถึงจะ
ใช่
มันถึงจะนุ่ม มันถึงจะไม่เหนียวติดมือแบบนี้
เหมือนเขาจะค่อยๆเซตตัวไปเรื่อยๆเราต้องใช้
ใช้เวลาแล้วก็ใช้ให้มันผึ่ง
เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆเนาะ
น้องไบร์ท น้องไบร์ทเอาออกมาแล้ว
สลามอันนี้คือแบบประสบความสำเร็จอะ
ใช่เราเคยทำมาหลายครั้งอ่ะ
หนูชอบ
เราเคยแบบทำแบบหลายแบบมากเลยนะที่ผสม
ไม่ ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนหนูจะบอกอะไรให้ก่อนเนี่ยแบบตอนหนูทำอย่างเงี้ยหนูชอบอ่ะ
หรอ โอ้โห ของน้องบิงก็เล่นได้แล้ว โอ้ดูของน้องไบร์ทออกมาแล้วครับ
ใบติดอยู่นิดนึงใช่
ไบร์ทออกมาเล่นแล้ว มาแล้วครับของบิงออกมาแล้วครับ
จริง
โอ้ ของบิงก็เริ่มใช้ได้แล้ว โอ้โห
ทำสลามแบบนี้
ได้เราทำมาหลายครั้งแต่ครั้งนี้ดีมากเลย
ครั้งนี้คือดีส่วนผสมเขาแบบดีเลยอะไม่ยุ่งยาก
ครั้งแรกที่ดี ทุกคนดู
นี่นี่นี่ทุกคน งั้นเดี๋ยวเรา เรามาลองเปรียบเทียบกัน เพราะแบงค์มีสลามแบบ
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปที่เราซื้อมา อ่ะ แกะดูซิเป็นแบบ
อันหนูชอบอันนี้กว่
แต่อันเนี้ย
อ่ะลอง
า
ยืดแบบ
ยืดให้ดูสิ
ไอ
อ่ะยืดให้ดู
้
หูดู ดู ดูยืดสิ ยืดแบบยืดยาว โอ้โห ไม่กิฟลองยืดสลามปกติ
หนูชอบอ่ะ
ใครจะยาวกว่ากัน
มาขยาวประกันของบิงยืนแล้วว่า
ใครยาว
โอ้
แม่ยาวกว่า
ใบขึ้นโต๊ะใบขึ้นโต๊ะ โอ้ใบยาวใบยาวโอ้โหบิงยาวโอ้โหตอนนี้สลามทุกคน <laughs> ยาวมากๆขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
ใบยังไม่ขาด
โอ้ดูของเด็กๆสิที่เราทำกันอ่ะเป็นแบบเป็นเส้นแบบเล็กก็ยังไม่ขาดอ่ะ
ใช่ไม่มีการขาดเลยนะ
ใช่ ใช่มันไม่มีแบบการขาดเลยอ่ะ
อืม อืมอุ้ยทุกคนมันไหลลงมาเหรอ อุ้ยของบิงอ่ะ
มันเหมือนลิ้นลิ้นอะไรนะ
ของบิงก็กำลังไหลลงมาครับทุกคน
มันเหมือน ลิ้นยาวอ่ะมันเหมือนลิ้นยาว
นี่ทุกคนดู
ไหนไหนโอ้ของไบร์ทมันหนี
ลิ้นขึ้นไป
อุ้ยทุกคนทุกคนดูของบิงบิงปล่อยมือ ของบิงจะลงแล้ว โอ้ของบิงจะถึงพื้นหรือเปล่า
ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยของบิงลงไวมากอะ มันลงมาแล้ว นั่นไงถึงพื้นแล้วทุกคนโอ้
มันต้องไปฆ่าเหมียวแน่ๆ
อุ้ยบิง ว้าวเมื่อกี้มันร่วงปุ๊ดเลยอะบิงจับขึ้นมา จับสลามขึ้นมา โอเคจับใส่กล่องไว้โอเคปิดฝา ปิดฝา โอเคปิดฝาไว้เดี๋ยวสลามมันหนีไปอีกโอเคเด็กๆสนุกไหมครับ สนุกมากๆอันนี้ก็เป็นของเล่นสุดโปรดของบิงไบค์เลยชอบมากๆการเล่นสลามเนี่ยน้องบิงชอบไหมครับ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
เสียงโทรศัพท์อีกแล้ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบค์ด้วยนะบ๊ายบาย